กับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกทุกท่านที่กำลังติดตามแล้วก็ฮับส้มสบายดียามแรงๆตอนแรกมื้อนี้ก็สิได้อ้อเลาะหาของอยู่ของกินคือเก่าละ มาสองสามมื้อมื้อนี้แหละแต่ก็ยัง มีได้พี่เลยอยู่ยังมีได้ของฝากของตอนทางครอบครัวอยู่ แม้แต่กินเสื้อปลาก็ยังมีได้พี่น้อง คือมื้อเช้านี่ก็ยังดีที่กับดักถือ ถือไก่ตัวนึงนะก็เลยมีของกินได้ เอาเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งตอนแรกตอนเช้านะออกไปในห้อยหมูเต็มดงอยู่มีจักทางมันไปเลยมันกินมันกระบกสามสี่กกเต็มหมด
เฮ้ยอย่าห้ามขี้เลย
เดี๋ยวบัดนี้กะสิได้ไปเลาะเบิ่งก่อน
หนึ่งสอง
โอ้บ่ทองไปการเมื่อคืนนี่มานได้สงสัยเพิ่นคือมีมัดไว้ได้นี่นะเขวดมะนาวบ่เด้
ดาวยี่หุ้งหมอ
โอ้มีเห็ดนุงอันนี้เก็บมากระบก
เก็บมะนาวแล้วนั่น
เขวดมะนาวบ่ทองบ่นี่นะวะดอ
โอ้ยเที่ยวเรา
เอา มากระบกทั้งหมด
มันก็มีดองแล้ว ตีมีไฟแล้ว
หมูมีกินเนาะกินมีท่านจักเธอโอ้ยเอามาเสื้อกระสอบพี่บัดนี้ เดี๋ยวมันมากินอยู่วอนพี่ เอาเดี๋ยวสิหากินกาแฟกาแฟก่อนก่อนจะออกมื้อนี้นี่พาเดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวเลยนะ สี่คน พาเดี๋ยวไปดวนเบิ่งหมูหมูใหญ่นั่นแหละหมูที่เจอมื้อเสาร์นี่นะ เพราะว่าแถวคือเนี่ยมันมีอยู่หมูนะแต่ มันกระจ้ากระจายนะอยู่ดำโตดำเลยแต่อยู่พุ้นนี่อยู่เป็นกลุ่มนะ กลุ่มใหญ่ก็เลย ว่าสีพาเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ้น น่าจะโอกาสพบมีหลายกว่าทางพีนะ อยู่ทางพีนี่ โอกาสพบน่าจะน้อยตามเบิ่ง หมูนี่มื้อนั้นนี่ออกมาดุดมาแมบอยู่กลางทางนี่รถเลย นี่โบกมันนี่ แมบดำเธอดำที่นะ คิดว่าเซอร์ไม่มีคนคนเงียบนี่หมูมันสิฮู แต่เห็นมีคนคนหลายละ หมูมันเยอะลักได้พี่น้อย เดินทางมาฮอด ดงตัดขะแดงแล้วนะ เพื่อโดนใหญ่พี่น้องก็สิได้แยกเดียวอ้อมไปเลาะนะ ดวนเพื่อเจอมาลุ้นเบิ่งน้ำเดียว ลมแห้งเลย จักสิเจอไม่เจอเด้อพี่น้อง หอยหมูนะ ตัวใหญ่อยู่หลายโตนะ แต่ยังมีพบได้ ชวนทีมงานเราแยกย้ายเดียวนะ อันนี้ทางมันมานะ ความนี้ได้เลยหมูนะ ปองนี่ หอยแตะๆอยู่พี่น้อง แต่มันเก่าแล้วนะ มันต้องมาปองนี้นะหมูนะ สมอยออกมาพี่มีเห็นหห้อยนะ เอาสิได้กลับทางเก่าก่อน ทางนี้มีเคยมานะ บนมาตามตุยพี่น้องปโลเสื้อทางนี่แต่ไม่รู้จักว่ามันไปเสื้อทางนี่กัน หมูก็มีแต่ดูดเก่าทั้งหมดนะ ตะเวนตกเลยพี่น้อง ยังไม่เจออยู่นะ ปาโต ทั้งดุดทั้งแมบ หากก็ขึ้นนี่นะ แมบหากก็ไปเลยนะ โบกใหม่ๆอยู่นะ แต่ มันมี มันมีอันนั้นพร้อมพี่น้อง มันมีควายมานำนะ กับมันแปลนแท้ ปาตะโพกคักกะลีดอกนี่เถอะ โอ้ยบักใหญ่นะลงแม่โปก หากก็ขึ้นได้พี่น้องไอ้นะที่ต้มนะเพียงพี่ เพียงแอว ทางมันมาทางนี้นะ มืดแล้วนะ ทีมงานก็จะไปทั้งเลยทั้งย่าเลย มีพบเพื่อเลย เดี๋ยวมาพบเตียวอีกทีหนึ่ง ตอนที่ฮอดที่พักเลยพี่น้อง ทีมงานก็น่าจะไปพบเดี๋ยวอยู่ที่พักพุ่นละชุมเพิ่นก็ได้ เพราะว่ามีเห็นเดี๋ยวเลย การเลาะมือก่อนไปนี่ กลับมาฮอดที่พักแล้วนะมาฮอดที่พักแล้วก็ทางทีมงานก็ ยังมีมาจะคนนะ พอดีว่าเขาเจ้านี่น่าจะพบเดียวอยู่เพราะว่า เขามีอันห้องหาเดียวนะ โทรศัพท์เขาเจ้ามีสัญญาณ คอยมีมี ก็เลย มาแบบมีเห็นมีเห็นเพื่อเลยนะมีรู้จักว่าเพื่ออยู่ที่เบลอเลย มาฮอดแล้วก็ดังไฟนึ่งข้าวก่อน โซนไปหาของอยู่ของกินมื้อนี้ก็มีพบเพื่อนะ พบหมูก็ ได้ยินแต่เสียงมันตอนที่เจอโบกมันนั่นแหละ มันกากคอยพอดีนะ เอาแต่ออกไปพี่น้องคว้าอยืนนึ่งเข้า ไม่มีผู้เริ่มมาเข้าเลย เดี๋ยวสิหามาเข้าก็บัดนี้นะ เข้าไปทันมาครับบัดนี้ ทีมงานแต่ละคนก็เดินทางกลับพม่าหมดแล้วนะ สุเพิ่นก็มานกข้อตัวนึงไก่น้อยตัวนึง เข้ากะหากะในหากะค้างขึ้นเดี๋ยวนี้
รถหัวโลโลด
ตัวหัวโละบ่
อืม
สูตรอันสูตรไหวบ่
ว่าเห็นมาเข้าเช้านี่ว่า
เช้านี่ค่อยมาเซออันนั้นนะ
จะคู
เซอคุเออเช้านี่ เอามาคว้าหาเข้านึงฮึมีมี <laughs> มาใหม่รถ นี่ทีมงานมานกับอันนี้แหละ นกข้ออันนี้บ่อันเสงอันไอบันนึงนะ
อืม
คอยถ้าฟังบัตรซ้ำอยู่สมอย ทีมงานก็มา พาเดียวหาอูเพื่อมันแล้วได้ <laughs> เมื่อยแข้งขนาดยางมัดมือ จะลอยขนนกก่อนสบายอยู่ดอกโลขนก็ได้
เขาเย็นมีบ่
เด้ เจียวกาต้มน้ำมาก็ลืม เอามือแล้วกาต้มน้ำ
ก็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 
โอ้มันขนาดนกคอยเนาะ เฮ็ดได้เลย กินนี่นะ
ลาบเลย
ลาบบ่ข้าวกะเท่าแล้วนะสุกแล้วข้าวก็ได้สามติ๊บพี่น้อง เมนูข้าวกะ บ่ต้นเพิ่นสิลาบนกคอกินได้ ผักจักมีมีมีเนาะ
มีอยู่พักมีอยู่
มีอยู่บ่ เดี๋ยวสิมาซอยผักก่อนบัดนี้ ซอยผักกับมะขวิดนะ มะขวิดกับมะขวิดห้าวก็มีอยู่ขวิดโคก เชิญมะขวิดดิบนำ ซอยห่างเอา อืม ผามีห้าวอยู่
หักแล้วนะโซ่ก็สองทางล่างโคตรมีสุด
โอ้หอมขนาดเนาะ หนังอยู่อูภูเขาโคเตดังพึ่งพึ่งโลด
นี่พอดีอะ ชิมนี่
ลาบนกคอแซ่บแล้ว คิดว่าน่าจะแซ่บแหละ
คือยังเข้ม ไปทางนั้นไปเลยแค่ยังผมนี่ เออ ก็คือว่า
แคบนะ ข้าวก็จนโสด มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแรกน้ำเดียวลาบนกข้อ กินแบบลูกทุ่ง อยู่ตามดินกินตามทรายได้อันนี้นะ
อันนี้อยู่ป่าเหรอ
เนาะ
พักอันนี้ สุดเอา ทำไมยิงเยอะยกมาโชว์โอ้โหอ่ะคือ
เนี่ยใช่ เนี่ยใช่สองหนึ่งบ่
มันไปเลย
มันเห็นอยู่เนี่ยเจอข้างมั้ง
เห็นข้างก็แรงเห็นนะคำชอน
เอากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเดี๋ยวบัดนี้กะ หาพักผ่อนก็นอนได้มื้อนี้นะไม่ได้ออกไปการเนาะเพราะว่าโคมกะนะหมดเลยเหลือขีดเดียว น่าจะไปกับน้อยนึงก็หมดแล้ว แมปอยู่ขีดที่สองก็ นะมื้อเช้าพบพอเดี๋ยวไม่อีกเทื่อนึงสบายดีตอนเช้าอีกเทื่อนึงนะตื่นมาตอนเช้านี่กะ สิได้อ้อเลาะหาของอยู่ของกินเป็นมื้อสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องไปหา เลาะยามเบิ่ง กับดักแล้วก็ หาเลาะแถว เบิ่งกระเหาะเบิ่งนกพี่เลอตามนั้นแหละ เคนว่าเซอร์ สิมานหรือมีมานก็มื้อนี้ละมาลุ้นเบิ่งน้ำเดียวเคนว่าเซอร์มีได้กะ คือสิวางเป้านะมื้อนี้นะเพราะว่า เฮาอยู่หลายมื้อเลยเฮาอยู่สี่มื้อนี้นะก็เลยว่าสิ พาเดียวเดินทางกลับนะมื้อนี้นะ เป็นได้เลิกกะเดียวไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียว ว่าสิหมานหรือมีหมานมื้อนี้นะ มื้อนี้นี่ อ๋อ เช้ากะ ตะเวนเริ่มขึ้นแล้วนะ ขึ้นไวขนาดตะเวนก็ได้ เนื่องจากมื้อนี้นี่รู้สึกว่าเหมยแหละ เหมยดึบแหละ ดึบไม่ได้เผื่อพี่น้อย ความหวังมื้อสุดท้าย มีแต่กระไน กระไนกับกระแตพี่น้อง แตะแฉวๆใช่ ต้นมะกระปก หมูไม่กินนะ เด็กตัวนั้นกะ ปลาตัวยังไม่เจอเพื่อเลยพี่น้อง มีแต่นกสลายก็ได้ เห็นแต่กระไนกับกระแตพี่น้องเอ้ยจอบต้นเลิกกันนะ จอบบางแถวต้นมะกะบกก็ได้ ล่มก็ล่ม เดี๋ยววันนี้ก็สิได้เดินทางกลับเฮาที่พักก่อน เอาโอเคคอยกะเดินทางกลับมาฮอดที่พักแล้วนะ มาฮอดที่พักก่อนหมู่มื้อนี้นะ เหมือนโยดเลย มารอบนี้นี่ถือว่าคอยนี่สำหรับคอยนี่มีหมานเลย ได้แต่ไก่ตัวเดียวถือกับดักนั่นแหละ เดี๋ยวรอลุ้นทางทีมงานพุ่นละว่าสิได้ไปเลยหรือบ่ ก่อนอื่นกะหานึ่งข้าวท้าทีมงานก่อน โอ้มีไหวรอบนี้นะเมยแห้งพี่น้อง ไปไม่ได้เพื่อเมย เห็นได้แต่ใครได้ เอาโอเคทีมงานเฮากะเฮามาหมดแล้วได้ จาก ในเลยดอกมานหรือมีมานได้ยินเสียงไออยู่ ควันขนาดโอ้ ไฟกะลุกตะบัดเป่ากำลังนึ่งข้าวพี่น้องนึ่งข้าวกินข้าวเดินทางกลับแล้วละมานมีมานกะเข็นมานก็พอได้มีแห้งไปหามได้ บ่ท้อง ทอเจ้าได้ผู้เดียวเฮามานี่นะ
อ่าเดี๋ยว
โยนะกระสอบจะทำงานผู้เดียวผู้อื่นไม่ได้เลยผู้อื่นนะ
เดี๋ยว
เบาเกตก็เป็นมันเบาเกตก็ได้
ยอมแล้ว
ก็ชอบเป็นมันละ
ฮะ รอบนี้
มันแล้วคอยถือว่ามาได้สำนั้นนะ
รอบนี้นี่มีได้เพื่อเลย
โหตะโลกโคกบกอยู่บ่อนนี่
มาแล้ว หมูนะอยู่คือๆนี่แคมบอนนี่อยู่นี่
มันครบอยู่นี่นะ
อยู่ดงมงนี่
ไปดิไป
หน้า
หมูแซวๆอยู่
ดินี่
หน้าตัวนั้นใหญ่โอ้
ไปบักไกลๆเออแคมแต่ไฟนี่ตัวนี้เห็นง่ายเพราะตัวนี้
แค่ตะไฟเนี่ยครบอยู่เลย
<laughs> กินอยู่โลด
ตัวนั้นใหญ่กว่าหมู่นะ
สรุปกะได้กะไนตัวหนึ่งนะกะไน กะไนเบาเกตได้เฮามา สรุปรอบนี้กะ มีได้พี่น้องมีมานนะจนฮอดมือมือเลย กับดักกับมีทำงานคนกะทำงานจนเมยกับมีมาน
มันทำงาน
<laughs> ย่างแต่ก็ตอนมาคนก็ได้แต่ก็มีได้เพื่อนะ หมูกะเห็นแต่ห้อยห้อยนี่เต็มอยู่
มันตีไว้เห็นไหม
แต่มันล่ม มันล่มไปก็มีเยอะๆมัน
รถอะลงไปตีไว้เลย
กินข้าวกินน้ำยานี่กะสิได้พาเดียวเดินทางกลับแล้วล่ะข้าวกะ
เห็นหอยครับ
ซอยแล้วนะสุกแล้วเท่าเมื่อกี้นี้
เฮ้ยครับตามเพิ่ง
ทาง เบาเกตเพิ่นกำลังโคเนื้ออยู่มีผิดหวังเนาะเบาเกตเนาะเอากระสอบมานี่
เดี๋ยวไปบักบก
มากระบก <laughs> พูนบ่อทอง ได้หลายโลอยู่รอบนี้หลายกว่ารอบก่อนนะ
สิปลายมันนี่กะ
สิบปลายโลบ่
โลละพันไหม
อืม
โลละพันขายทั้งเปิ้
ขายจังเปิดนะ มากระบกพี่น้อง
โอ้แต่สิปลายเฮ้ยโอ้ยว้าว
เอามือผ้าขายเพราะได้ ค่าน้ำมันซื้อซื้อน้ำมันมารอบหน้า
ปลายพัน
เขาซื้อมากระบกเดี๋ยวนี้เขารับซื้อแต่กะ ต้องได้ผ่าเปิดมันออกก่อนได้ท้องบ่อนี้บ่ทอง
ของสองก็
หลับแต่เมื่อคืนนี้
โอ้ยอุ่นเอา
ทั้งหมานทั้งอันได้เอ็ดกินเนาะเบาเกตเนาะ คู่รอบเข็นหมานแล้วเขาเอ็ดกินโลด <laughs> มีมานแค่ได้
หวานแค่แน่
เอารอบสุดท้ายก่อนยกมือ โคกันในสดน้ำ เลยบ่ต้น แกแม่นแก้แค้นค่อยบ่รอบนี้นะ
มันได้แก้แค้นได้เบิ้ง
มี
บ่เอาจะจานครับให้ตาโชดก่อน
มีแม่นบ่อัน กินอันอันนี้อิ่มแล้วจังเว้า ไปหามนะส่วนไปหามนะ บ่ท้องแค้นอยู่บ่บ่ท้อง
ข้างเลยมันรอด
โอ้มีแกเนาะเบาเกตเด้ซะ
เดียวก็
คือเดียวโยเพิกก็มีแกอันนี้ค่อยแกอีสิบ่
แห้งเออเจ้าเอิญปลอดภัย
เอาสรุปก็ไม่มีผู้แก้แค้นรอบนี้ก็ได้
เรียกครบโตเด้อ
ขอเลขความวันนี้ เอากินข้าวเดินทางกลับก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่